ว่าไงลูก <coughs> ไม่คันหู พี่แมว แม่ง่วงแม่ขอนอนนิดนึงได้ไหมคะ เอา แล้วทำไมเป็นแมวแบบนี้ทำไมดุดัน อะคะลูก อาบน้ำไหม อาบน้ำไหมวันอาทิตย์แม่อาบน้ำให้อาบไหมคะ อาบไหมคะลูก แม่ มาโชคพี่แมวมันแกล้งแม่ ว่าน แมวมันสวบมือแม่แล้วเนี่ย มาโชคแมวมันตบมือแม่ แม่แค่ยื่นแบบนี้มันก็ตบเนี่ย เร็วๆช่วยด้วย ช่วยด้วยอ่ะมาแล้ว เร็วๆมี่แมวมันทำแม่นี่แม่เจ็บเร็วๆ เออนี่แม่เจ็บเนี่ยมันตบมือแม่ผวดเลยเนี่ย ถามมันซิตบมือแม่ทำไม ถามซิตบมือแม่ทำไม ไอ้แมวมันทำแม่เนี่ย หืถามแมวมันซิ มันทำแม่ทำไมเนี่ย เนี่ยมี่แมวมันตบมือแม่เนี่ยเป็นแผลเนี่ยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย จัดการมันเลยเร็วๆ จัดการจัดการมันเลย เรียกหมากสุกหมากสุกก็มา เฮ้ เฮ้ เฮ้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  อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย เอามาให้แม่ดูค่ะ มาให้แม่นะคะ โอ้ยทำไมมี่แมวมันน่ารักจังเลยเอามาให้แม่ เอามาให้แม่ เอามาให้แม่อุ้ยแก้ว แก้วแก้วไปเอาตั้งขึ้นเร็วๆ ไปเอาตั้งขึ้นเร็วๆลูก จับไข่ จับไข่ เอามาให้แม่แล้วกะ มาให้แม่แล้วกะ มาให้แม่นะคะ สบายตัวนะคะวันนี้อาบน้ำ ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะลูก ได้ไหมกะ โอ้ยปีหน้าจะได้ไหมเนี่ยเอาเอา อะไรล่ะเนี่ยโอ้